ทำงานออฟฟิศแล้วค่ะปวดคอบ่าไหล่มากเลยเป็น Office Syndrome สามารถแก้ยังไงได้บ้างคะ
ครับสำหรับคำถามนี้นะครับก่อนที่จะตอบนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปนี้อยู่ช่วยเคาะหน้าจอสองครั้งเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสำหรับภาวะปวดคอบ่าไหล่นะครับหรือว่า Office Syndrome นะครับก็เป็นโรคที่ฮิตมากๆเลยนะครับผู้ที่ทำงานอยู่หน้าจอนะครับทำงานอยู่กับโต๊ะนะครับไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนร่างกายนะครับก็จะมีปัญหาปวดข้อบ่าไหล่เป็น Office Syndrome นะครับซึ่งการรักษาภาวะ Office Syndrome เนี่ยเริ่มตั้งแต่การที่เราจะปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันนะครับไปนวดนะครับผมหรือแม้แต่การใช้การฝังเข็มนะครับหรือการใช้เครื่องมือเช่น shock wave นะครับผมแต่สำหรับใครนะครับที่ไปรักษามาหลายๆวิธีแล้วนะครับก็ยังรู้สึกไม่ได้ผลที่น่าพอใจนะครับปัจจุบันนะครับเราก็สามารถใช้โปรแกรม Botox ครับผมในการคลายกล้ามเนื้อบริเวณบ่านะครับผมช่วยในอาการ Office Syndrome ได้เช่นกันโดยการออกฤทธิ์ของโปรแกรม Botox นะครับก็คือจะไปคลายกล้ามเนื้อนะครับที่อาจจะเกร็งอาจจะหดเกร็งทำให้เราปวดเนี่ยก็จะช่วยได้มากๆเลยครับแต่ว่านะครับก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เหมาะสำหรับการใช้โปรแกรม Botox ในการรักษา Office Syndrome ใครนะครับที่มีความสงสัยว่าเราเนี่ยเหมาะไหมนะครับในการใช้โปรแกรม Botox รักษาอาการ Office Syndrome สามารถเข้ามาพบหมอได้นะครับเพื่อประเมินแล้วก็วางแผนการรักษาครับครั้งต่อไปหมอจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม